สวัสดีครับทุกคนพวกเรา
PERSES สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ Friendly Me เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
ผม ก็ดีใจมากครับผมแล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยแล้ว
ใช่
พี่พรีเซนเตอร์ก็รู้จักกับเราอยู่แล้วด้วย
ใช่เป็นเพื่อนเราคุณกิตินนะครับคุณภูก็
ได้แล้ว
ใช่
วันนี้ก็กลับไปก่อนเจอกันข้างบนใช่แล้วเขาบอกว่าจะเป็นกิตินคนที่สองของวง
ครับผมเจอกันข้างบนเมื่อกี้
ว่าชื่อเดียวกัน
เขาชื่อเดียวกัน
ที่เดียวกัน
เอาเขากิตตินเหมือนกันเหรอ
ใช่กิตินเหมือนกันชื่อภู
ใช่ชื่อ
อ๋อเหรออ๋อเห
กิติน
กิตตินเหมือนกัน
รออ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
วันนี้จัดไปเต็มกราฟเลยกับคอนเสิร์ตให้กับแฟนๆ
ครับผม
ใช่ครับก็เรียกได้ว่า หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วแต่ท่านนะครับบางท่านเป็น introvert อาจจะได้น้อยหน่อยนะท่านไหนที่เป็น extrovert อาจจะกระโดดเต้นเรามีพอเห็นบ้างก็
อาจจะสนุกข้างในก็ได
ขอบคุณ ขอบคุณที่แบบว่าจอยไปกับพวกเราในวันนี้นะครับผมกับ
้
Friendly Me
ครับผม
เรียกได้ว่าเจอ PERSES ที่ไหนก็คือโลกที่ไม่ได้มีไว้นั่งเลย
เนี่ยวิมีไว้ทำอะไรครับ อ๋อ
อ๋อลุก
โอ้ย
มาเต้นไง้
โอ ย
อ๋อ
บักกี้
โอ้ย
มาแล้ว บักกี้บอกว่าเราไม่ไปทำอะไร
โอ้ยอยากให้ทุกกล้องแพนไปหน้าพี่เขามากแบบ
ไม่ผม
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้
ลุกมาเต้นลุกมาเต้น
ขอโทษขอโทษครับ
ถ้าโค้งไม่คือโค้งมรณะเลยนะ
ผมว่าโชว์สนุกหรือเปล่าคนเลยเขาเลยยืน
ใช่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 
อ๋อ
อย่างนี้
เขา
แล้ว
ไงเก็อีไม่ยืนไว้นั่น
ดีใจที่ทุกคน enjoy กับโชว์เรา
ครับผมเรียกได้ว่าเราเตรียม pre คอนเสิร์ตครับผมทุกครั้งที่เราไปก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่า
ใช่ อืม
ถ้ามาคอนเสิร์ตเราแล้วว่าเราตั้งใจทำแล้วก็แบบนี่ยังเป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นถ้าเป็นคอนเสิร์ตจริงๆนี่คือแบบยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนครับผมอยากให้
ใช่
เออ
มาดูกันมากๆครับ
โอเคแบรนด์เกี่ยวกับโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการแบบเพิ่มกำลัง ถ้าคนนี้มีแบบเทคนิคเพิ่มกำลังอะไรกันไหม
กำลัง
เพิ่มกำลัง
พี่จังอะ
มีพี่จังกับพี่เนด้วยพี่เน
สั่งเลย
เฮ้ย
ช่วงนี้เขากำลังแบบ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฟิตหุ่น
อ่า
เทคนิคเพิ่มกำลังฮะ
ของผมคือความสม่ำเสมอฮะผม
เออ
ต้องแบบทำเรื่อยๆอย่าหยุดฮะ
แล้วสม่ำเสมอไหมครับ
ครับผม
<laughs>
<laughs> พยายามไม่ถึงที่สุดไงเออถ้าว่างก็แบบไปเลยครับผม
พยายามครับผม ใช่ นี่เราแบบซื้อของไว้ติดห้องไงเวลาแบบอยากออกก็ออกเลย
ผม ถูกต้อง ถูกต้อง
เออเออดีดีดี
เออ
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือฟิตหุ่นเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตเลยหรือเปล่า
ก็ถูกแหละ
ก็
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งแล้วก็เราอยากแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบทำมันไปเรื่อยๆพอแบบพอมันเหมือนแบบพอเราทำได้ออกกำลังกายแล้วมันเหมือนมันแบบได้ใช้เวลากับตัวเองได้แบบโฟกัส
ถูกต้อง
กับตัวเองอะไรเงี้ยผม
ใช่ครับผม แล้ว
งั้นฝากงานวันนี้ที่มาร่วมงาน
ครับผมก็ขอฝากงาน Friendly Me ด้วยนะครับผมก็จริงๆอ่ะ
เป็นแบบว่าเครื่องดื่ม plant-based นะครับบอกไปชงกินอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมาจาก
Plant Based Protein ครับผม
plant-based ก็แบบว่าปลอดภัยแน่นอน
ใคร
ครับผม
อะไรเงี้ยครับก็
ที่แบบแพ้นมวัวก็กินได้
มีทั้ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่มีทั้งสองสูตรเลยสูตร clear แบบว่าสูตรช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรเงี้ยก็เลือกได้
ผมแล้วก็จริงๆไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายก็สามารถกินโปรตีนให้ครบได้เหมือนกันเพราะว่าโปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญกับร่างกายมากในการซ่อมแซมต่างๆเลยครับผมแบบว่าโดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็จำเป็นมากๆครับผมสำหรับโปรตีนครับผมก็
ใช่ อืม ใช่ครับ ครับผมฝากด้วยครับ
ฝาก Friendly Me ด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับพรีเซนเตอร์หล่อนะครับ
มาพูดถึงไฮไลท์ของวันนี้หน่อยค่ะวันเกิดน้องปา
อ่าวันเกิดคุณน่ะ
เออ
2 ขวบ 2 เดือน
22ปีครับ
ไอ้ยี่
<laughs> 22ขวบแล้วครับตอนนี้เอ้ยยังจะขวบอีก22ปีแล้วครับตอนนี้ก็
จริงๆเมื่อกี้ข้างบนเวทีบอกว่ามีพี่ๆ อวยพรแล้วตรงนี้อยากอวยพรอะไรเพิ่มเติมให้น้อง
พอแล้วครับ <laughs> รอเล่น
<laughs> อวยพรน้องเหรอครับ
เออพอน้อยยังไง
อวยพร
ลักกี้
เริ่มจากพี่จังก่อนเลย
เออพี่ใหญ่เนี่ยพี่โตสุด
โอ้ก็จริงๆเห็นการเติบโตของยังไม่เสร็จเลย <laughs> ก็เห็นการเติบโตของน้องมาตลอดครับว่าน้องเป็นคนแบบว่ามีวินัยแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงก็
<laughs>
ขอให้สมหวังในทุกๆด้านทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องสุขภาพนะฮะอันนี้อวยพรจากคนอายุ
ครับผม 20
25 ปี
25
<laughs> ครับผม
พี่ใหญ่พี่ใหญ่เอาไว้พรครับผม
จากพี่ใหญ่ครับ คนต่อไปพี่รอง
ใช่ไหม
ก็ขอให้ปาล์มมีความสุขครับผมแบบว่าสนุกกับทุกวันทำงานเหนื่อยแหละแต่ว่าสนุกกับมันก็โอเค
ครับผม
อ่ะต้องมาพี่รองลงมา
อ่ะลองมา
โตบ้างนะเออแต่ว่าโตแล้วน้องป้างความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่เห็นจริงๆ
โตแล้ว
จริง
โตกับผม
เยอะ
เยอะครับ ก็ขอให้น้องแบบว่าเป็นคนที่มีคุณภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ดีใจด้วยที่อายุ22ปีแล้วนะครับปีหน้า23แล้วเตรียมใจไว้เนาะโอเคก็ขอให้โต
ครับผม
Welcome
ไวๆครับ
ครับผมน้องคนเล็ก
ครับน้องเล็กน้องเล็กมาครับ
อ่ะน้องน้อง
ครับผมก็22 ปีแล้วก็เรียกได้ว่า เหยียบแบบว่าเลข2แล้วก็อีก2 ปีมาแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตามไปนะครับในอีกหลายเดือนอยู่ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ปาล์มแบบว่าเป็นคนที่น่ารักกับทุกคนแบบนี้ไปอีกแบบนานๆเลยเพราะว่าเชื่อว่าแบบทุกๆคนจะได้รับพลังงานดีๆจากเขาแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบมีรอยยิ้มสดใสอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรแต่ว่าจริงถ้าเจอเรื่องอะไรก็เล่าให้กันฟังได้บ้างอยากรู้
ครับผม
อ่ะพวกพี่อวยพรเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากคอนเสิร์ตเลย <laughs>
ขอบคุณ ครับครับผมก็ ของขวัญวันเกิดปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับซื้อบัตรคอนเสิร์ตคนละใบนะครับไปดูพวกเรา PERSES นะครับที่ Thunder Dome นะครับวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับเจอกันนะครับคนละใบนะครับ
บอกเลยว่าตั้งใจมาก
พวกเราตั้งใจมากๆเลยนะครับ
อ้อนอีกสิ
คอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับก็ ครั้งแรกมีครั้งเดียวเยอะๆเลยนะครับเอออะไร ครั้งแรกนะครับก็มีครั้งเดียว นะครับแล้วก็อาจจะมีครั้งต่อไปนะครับ
โชว์เยอะโชว์เวอร์มาก
ใช่ครับ
แล้วก็ฝากด้วยนะครับถ้าครั้งแรก ผลงานดีครั้งต่อไปผู้ใหญ่ก็จะ
เออต่อไปมันจะเวอร์มาก
support พวกเราไปที่แบบใหญ่กว่าเดิมนะครับยังไงก็ฝาก
โชว์จะเวอร์ขึ้น
เอาจริงๆที่งานเนี้ยลงทะเบียนเต็มภายในไม่กี่วิ
ด้วยนะครับโชว์ก็จะเวอร์
จริงเหรอฮะ
อ๋อเหรอครับ
คอนเสิร์ตอ่ะถ้ามันเต็ม
จริงป่ะ
มันจะมีเพิ่ม
อุ้ยสาธุ
อุ้ยแต่เอาจริงๆเราอ่ะ
ไหม
มี
ไม่กล้ามั่นใจเลยจริงๆแล้วแบบว่า
จริง
จริงครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราด้อมยังโตได้อีกแบบว่ากลัวว่าวันนั้นแบบเฮ้ยคนจะมาดูเราเยอะไหมอะไรครับ
ใช่
ก็ฝากด้วยพวกเราแบบว่าพยายามซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อแบบวันคอนเสิร์ต
คือ
ใช่
จริงๆ
แต่
อืม
แล้วก็
ว่าถ้าสมมติแบบมีหลายๆคนห่วงว่าแบบเอ้ยจะกดไม่ทันถ้ามันเกิดกรณีอย่างนั้นขึ้นจริงๆก็มีรอบสองแน่นอนครับ
อืม ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องดูก่อน
แต่ว่า พยายามกดกันนะครับ
<laughs>
วันแรก
สาธุ
วันนี้ยังค่ะว่าจะ
ถามเหล่าซืออยู่ครับ
ถามเราซื้อครับ
ดูเลิกอยู่ครับ
รออยู่
ก่อนจะไปถึงคอนเสิร์ตปลายปีคอนเสิร์ตของเราเดี๋ยวเพิ่งประกาศออกมาคอนเสิร์ต Hello Boy เนาะที่อินโด
Hello Boy ใช่ครับ
อ๋อ Hello Boys
เป็นไงบ้างคะจากกัมพูชายกมาทั้งก้อนมาที่อินโดไหม หรือว่ามีการเปลี่ยนโชว์อะไรยังไงบ้าง
ก็ จริงๆในแต่ละประเทศที่เราไปเราอยากจะเอาเพลงที่คนที่แบบประเทศนั้นเขาแบบ enjoy กับเราได้สนุกกับพวกเราได้ใช่ใช่มาแบบมาใส่ในโชว์พวกเราด้วยครับผม
เพลงที่ฮิตในบ้านเขาอะไรเงี้ย ใช่ครับ
ก็ต้องรอดูกันว่าเราจะใช้เพลงอะไร
ใช่เพราะเป็น
ครับผม
เตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
ครั้งแรก ของ PERSES เลยที่แบบได้ไปแบบอินโดนีเซียก็ตื่นเต้นมากๆส่วนการเตรียมตัวตอนนี้ก็เป็นไงบ้างแล้วครับพี่จัง
ครับตอนนี้การเตรียมตัวก็อยู่ระหว่างการเลือกเพลงนะครับผมเพราะว่าเรากำลัง research อยู่ว่า ที่บ้านเขาชอบฟังเพลงไหนกันแล้วก็เพลงไหนที่แบบว่าจะเขาเรียกว่าสะกิดต่อมความอยากเต้นของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
บ้านเขาฟังเพลงอะไรกัน ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับเตรียมตัวอยู่ครับ
ผสมภาษาด้วยไหม
ผสมผสาน
มีเตรียมไป
ผสม
อันนี้
แน่นอนอยู่นะครับ
ภาษาปะ
ผสมภาษาไม่บอกครับ
แต่เราก็จะมีแบบกิมมิคแบบคำที่แบบง่ายๆพูดง่ายๆแบบรักนะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แบบ ที่จะเตรียมไปครับก็อาจจะมีบ้างครับ
ใช่ครับผม
ใช้บ่อยเนาะรักนะใช้บ่อย
ครับผม
ครับ
รู้หรือยังว่าตอนนี้เพลง MV นี้นักหยอกยอดวิวไป1.2 ล้าน
1.2 ล้านแล้วเหรอครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ PERSES ทุกคนมากๆนะครับผมที่ช่วยกันปั่นวิวช่วยกันแบบว่าช่วยกันดูนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
มากครับ
ครับ
นอกจากฝาก MV ฝาก MV แล้วฝาก challenge ด้วย
ก็ฝาก MV เพลงไม่นึกหยอกนะครับผมสามารถไปดูได้ทางแบบว่า YouTube Genius_Official เลยครับผมแล้วก็ Challenge เราเพิ่งปล่อยตัว Speed Up มาเมื่อวานก็ฝากทุกคนไปเล่นกันด้วยนะฮะ
หรือว่าจริงๆไม่ต้องเต้นก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเห็น
ใช่ครับ
moment ไหนน่ารักของศิลปินท่านไหนหรือว่านักแสดงท่านไหนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผม
ใช่ครับนึกถึงเพลงเราได้เลย
พวกเรา ถูกต้องครับ
ไหนไหนไหนก็แบบว่าเพิ่งปล่อย challenge Speed Up ไปโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ต้องร้องด้วยเหรอครับ
ท่าเต้นเลย
ได้
อ๋อ
แบบ speed up ด้วยใช่ไหมครับ
เรา speed up
อ่าได้เลย
มา
โอเค
หนึ่งสองสาม
ที่ฉันไม่ต้องเป็นตลอดไม่อยากอยากเธอที่ต้องการจะบอกว่าฉันคิดถึงเธอตลอดไม่ได้แค่อยากมาเฝ้ามาเจอกับเธอที่ฉันเป็นก็เป็นตลอดไม่อยากยอมไม่อยากเธอไม่ไปมาก่อนว่าเธอจะมองอ่านออกไม่ได้ยอมคิดจริงจังนั่งเฝ้ารอเธอทุกวัน นั้นก้าวหน้าอ่านแล้วรีบไลน์ตอบ
เออเก่ง
ประมาณนี้
ครับ
มาก
เอ๊
เสียงสูงมากเลย
ฝากด้วยนะครับ challenge ใหม่นะครับผม
ครับผม
คร
นัอกจาก
บ
challenge เมื่อกี้แล้วแฟนชานแฟนคลับดังมากเมื่อกี้เป็น
อืม
ครับ
ไงบ้าง
โอ้ยดีใจมากเพราะว่าทุกเนื้อเราช่วยกันแบ่งหมดเลยครับช่วยกันหา fan chant ว่า ท่อนไหนที่มันจะเหมาะแล้วก็ท่อนไหนที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยได้มีส่วนร่วมไปกับเพลงที่เราร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณที่อุตส่าห์ท่องจำกันนะครับรู้ว่าเป็นเรื่องยากมากๆ
พี่ย้อนไปนิดนึงว่าเมื่อกี้นี้กับเวอร์ชันปก อันไหนจะยากง่ายกว่ากันคะ
ยากคนละแบบ
ว้าว
เวอร์ชันใหม่จะเสียงสูงสูง แต่ว่าเวอร์หมายถึงว่าความยากง่ายในการแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อาจจะถ้าเต้นเวอร์ชันธรรมดาได้คูณสองก็ไม่ยากครับผม
ใช่ครับ
เออ
เออ
เพราะท่าง่ายเพลงนี้ท่าง่ายมากครับ
แล้ว ใช่ครับเพลงนี้ท่าง่าย
ใช่ครับผมง่ายมากๆทุกคนสามารถเต้นได้ไม่มี skill เต้นก็สามารถเต้นได้ ครับผม
ทำทุกเพลงเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
นะครับ
ทุกเพลงเลยไหม
เฮ้ยจริงๆเหมือนจะมีวันช็อตไม่มี
ไม่มี
มีล่าสุดตอนน่ารักน้อยลงหน่อย
มีน่ารักตั้งนานแล้วครับ
ใช่ครับ
อาจจะมีคูณ8แทน
คุณแปดเลยเหรอฟังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ครับผม
อ๋ออ่ะถ้าอ๋อพี่กินที่ส่ง
อ๋อซูรี
อ๋
โอ้ yes ใช่
มากะลอง
อใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับ
โอ้
ก็
ยังไงคือจริงด้วยความที่ สัญลักษณ์สีของเราเป็น PERSES สีเขียวม่วงอะไรเงี้ยครับเขาน่าจะเห็นแล้วก็แบบใจดีมากน่ารักมากๆส่งมาพวกผมก็กินกันน้องๆอาราล่าแย่งพวกผมกินหมดเลยด้วย
มีมันมีมา
โดยเฉพาะผู้จัดการ
ที่จริงมันมีมาจากแฮชโมจิครับที่เราแบบที่ไปติดแฮชแท็กใน
อ่าใช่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 
X ครับของพวกเราแล้วก็จะมีแบบตัวสติกเกอร์โมจิมาแบบต่อท้ายแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันคล้ายๆมากระลองพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาเลยแบบส่งมาให้อะไรครับว่ามาคล้าย
อืม
น่ารักน่ารัก
กันน่ารักน่า
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
รักครับ
ขอบคุณมากครับ
มากครับผมอร่อยมากครับ
อร่อย
ซูรีนะฮะ
ส่งมาได้อีกนะครับ
ถ้าอย่างงั้นน้องฝากแฟนๆเนาะทั้งคอนเสิร์ตทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็เพลง
ได้ครับผมก็ในประเทศ ครับผมก็วันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับผมว่าเรา PERSES จะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับผมที่ Thunderdome นะครับแล้วก็วันขายบัตรวันจองบัตรทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะมีออกมาให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันนะครับทาง Official ของ PERSES ครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตนี้พวกเราตั้งใจกันมากแล้วก็ พี่ๆทีมงานทุกคนแบบว่าเต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับฝากด้วยนะครับ
นะครับ
ฝากด้วยครับ
Hello Boys
ครับผมก็ฝากด้วยสำหรับ Hello Boys นะครับผมก็ต้องฝากภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษก่อนนะ
To all those international fans that are waiting for us,
Sir
we are really looking forward to see you guys very very soon, okay? Hope to see you soon.
Can't wait.
Yes.
Yeah.
นะครับภาษาไทยเลยครับ
ครับผม ครับผมก็สำหรับคอนเสิร์ต Hello Boys Asia Tour นะครับ
แปล
สำหรับคอนเสิร์ต Hello Boys Asia Tour นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับผมก็
ใช่ครับ
ฝากทุกคนติดตามฝากเชียร์กันด้วยนะครับมีพวกเรา PERSES PERSES Proxy Atlas นะครับผมก็ทุกคนเตรียมตัวกันอย่างดี แล้วก็พร้อมจะไปสนุกกับทุกคนนะครับผม Can't wait to see you guys เจอกันครับ
ใช่ หรือว่าแบบแฟนๆ อยากเห็นพวกเราเต้นเพลงอะไรก็สามารถบอกกันเข้ามาได้นะครับ เจอกันครับ
นี่ฮาวมาไม่ใช่ <laughs>